ได้เวลายิ้มแล้ว สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมได้รับคำเพียงนะฮะ วันนี้ผมจะไปกิน งานปีใหม่นะฮะ และก็ไม่มีใครดีเหมือนเดิมน่าจะนอนหมดแล้วเออกูด โอ้แย่จังไม่มีใครดีเลย อืม หาย ไม่ไม่ไม่อาจจะไม่ยิ้มไม่ ไม่ได้แดก ไม่ได้แดกกูหรอก ไม่ได้แดก ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้แดกกูหรอก ไม่ได้แดกก็ อืม เฮ้ยได้เวลายิ้มแล้วพี่ อะไรวะ อ้าวฟัก เหี้ยตายไง มาดูยูทูบเลย อืมจะตีนอยู่ปะวะหรือว่ามันไม่ได้ยินเลย คอมเมนต์กันหน่อยครับผู้ชมคอมเมนต์กันหน่อย ไม่ไม่ไม่ผมเหงา ใกล้จะปีใหม่แล้วทุกคนใกล้จะปีใหม่แล้วทุกคนยาฮียาฮี หืม เสียงอะไรวะ เสียงพูแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์จะตายโอ้เยี่ยมจริง นี่ใกล้จะปีใหม่แล้วมั้ง เอามา ติดพูเหรอ จุดพลุกันจริงๆเนี่ย ท่านผู้ชมไม่เห็นหรอกแต่ผมเห็น ห้า เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สาม สอง หนึ่ง ไม่ถึงไม่ถึงหรอก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง Happy New Year Happy New Year จ้าปอย ตอนนี้ผมจะ stream ยาวเลยนะ ผู้ผู้เสียงผู้มาเสียงผู้มาแล้ว เฮ้ยไม่ดีนะ โอ้โห ผู้ เสียงผู้เต็มแนวโห งานดีเกิน โอ้โห Happy New Year เอีย ทุกคนไม่เห็นหรอกแต่ผมเห็นโคตรสวยเลย Happy New Year แล้วทุกคน อืม ใหญ่เลย โอ้โห ฉลองกันใหญ่เลยครับท่านผู้ชม โอ้ไม่ไหว อันนี้จะ stream ยาวเลยนะ ไม่นึกว่านากูในกล้องจะน่ากลัวขนาดนี้ Happy New Year อืมจุดพลุกันใหญ่ เนี่ย Happy New Year มีหนึ่งคนเองน่าจะนอนกันหมดแล้ว Very good อืม อืมอืมอืม อืม เนี่ย ดูดิจะดูข้างนอกดิ พูเต็มเลย ก็ดู มองรอบๆเองจะเห็นเห็นสังเกตดูนะเห็นละ สวยด้วย Happy New Year ทุกคน Happy New Year ที่สุขภาพแข็งแรงกันนะฮะตอนตอนนี้ผมก็ขอ ยังแฟตอยู่ ไม่ไหว ชิบหายแล้ว เหี้ย ลงมาเร็ว ถ้าไปดูไลฟ์สดเดี๋ยวก็รู้ ดูอยู่เฮ้ย คอมเมนต์ด้วยดิ Happy New Year หืม Happy New Year มาต้องยิ้มใช่ไหมโอเคเดี๋ยวแป๊บนึง โอ้ ไม่ไหว โอ๊ย อะไรวะ หายแล้ว อุ๊ย โทษทีโทษที ทำไมไม่ต้องเดี๋ยว เดี๋ยวพัดลมด้วยดีกว่าแม่งแม่งหนัก ฮะ ครับ เด็กดูพูด โอ้โหแล้วคนโทรมา
Good very good คู่แข่งคุณมาแล้ว ผมเองไม่เกี่ยวฮะ <laughs> คุณไม่ใช่คู่แข่งผม คุณคือลูกแข่งของผมเอง โอ้ ไม่มีใครกดเลยอ่ะ โอ้ ปีใหม่แล้วแม่งคนนอนกันหมด very good ไปดีกว่า นี่ รู้อยู่แล้วไม่ต้องห่วง เอาหน้าเดี๋ยวรู้ ชีวิตรุ่งเรืองมากเลยฮะ รุ่งเรืองกับสำรวจกันลิ้มแป๊บนึงนะฮะ รู้ไหมใครก็รู้อยู่แล้วไง แต่ไม่บอกชื่อหรอก เดี๋ยวก็รู้เอง Happy New Year มึงดูกูก่อน ป่าเบียเอง เออ <laughs> ไม่ไหว โอ้ไม่มีใครเข้าใจคำว่า stream เหรอฮะ <laughs> โอ้โห ดีจริง โอเค โอ้ มันเวลี่แหลกจริงๆ เข้าเล่นด้วยพี่พี ไม่ไหวเลยอ่ะ sorry sorry กินมาม่าดีกว่า อุ้ยอย่ายิ้มอย่ายิ้มอย่ายิ้ม อุ้ยแม่ก็หยุดโอ้ ในที่สุดฉันก็มีความสุข <laughs> อืม ลาเลย ครับ อืม เยี่ยม ครับ เออ <laughs> ผมขอจบ stream ไว้เพียงเท่านี้นะฮะ ผมขอจบ stream ไว้เพียงเท่านี้แหละ ผมไปนอนละ